วิธีแก้ไขด้ายเป็นถั่วงอกด้านบน เกิดจากส่วนไหนของจักรสำหรับมือใหม่นะคะ ถั่วงอกมี2แบบงอกล่างหรือลอกบน ตัวนี้คืองอกด้านบนนะคะ มาดูการแก้ไขกันเลยจ้า ตัวนี้ด้ายเป็นถั่วงอกด้านบนนะคะ ถั่วงอกด้านบน ด้ายล่างสวย ด้ายล่างก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวที่เราร้อยด้ายลงมา อันนี้ก็คือเขาจะดึงด้ายล่างขึ้นมาสวย ถ้าเราหมุนตรงนี้แน่นนะ แต่ตัวนี้เป็นถั่วงอกด้านบน แสดงว่าด้านล่างที่กระโหลกเราเนี่ยด้ายหลวมนะคะ เนี่ยเราหมุนด้ายตัวนี้จนเห็นไหมคะไอตัวเนี้ยมันหลุดเฟรมออกมาแล้ว หลุดเหล็กออกมาแล้วเห็นไหมก็ยังด้านบนก็ยังเป็นถั่วงอกอยู่แต่ด้ายล่างสวย ตัวนี้เราไม่ต้องปรับนะ เดี๋ยวเราจะมาปรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมือใหม่จำไว้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นถั่วงอกด้านล่าง เราจะต้องหมุนตัวนี้เข้านะคะ ตัวนี้หรือว่าคลายออกก็คือตัวนี้ แต่ถ้า เป็นถั่วงอกด้านบนก็คือด้ายล่างนะ ด้ายล่างอยู่ตรงไหน ด้ายล่างอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่กระโหลกนะ ตัวนี้กระโหลกหลวม เราก็จะต้องหมุนกระโหลกเข้านะคะ หมุนเข้า โดยที่เราจะหมุนตัวนี้น็อตมี2ตัวนะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ เราหมุนตัวนี้เข้านะ เราไม่มีไขควงเนาะ เราใช้คัตเตอร์นะคะ เสียบเข้าไปตรง เนี่ย เขาเรียกอะไร รูน็อต มองไม่เห็นอีก เล็กเกิน นี่นะ แล้วเราก็หมุนเข้านะคะ แบบนี้ หมุนไม่ต้องเยอะ หมุนนิดนึงก่อน เราก็ลองดูนะ ลองดูดึงด้ายตรงนี้ดูก็ได้ ถ้าหากว่าด้ายออกง่ายเนี่ยก็แสดงว่าหลวม เราก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็มาทดสอบดู เมื่อกี้นี้เป็นถั่วงอกด้านล่างใช่ไหม สองเส้นเนี่ยเป็นถั่วงอกด้านล่างนะคะ เอ้ยเป็นถั่วงอกด้านบนนะคะ ตอนนี้หายแล้ว เห็นไหมคะ เสมอกันแล้วเห็นไหมคะ สวยแล้ว เวลาเราเย็บเนี่ย เราจะต้องคอยดูตลอดเลยนะ ไม่ใช่ปรับครั้งเดียวแล้วก็ได้สวยเลยนะคะ มันจะต้องมีบางทีแบบว่า เย็บเย็บอยู่บางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นเนี่ยต้องคอยดู เย็บตลอด ถ้าเราปรับข้างล่างแน่นนะคะ ข้างบนสวยแล้ว เราก็ข้างล่างมันอาจจะหลวมแล้วก็หมุนตรงนี้เข้านิดนึง ค่อยๆหมุนนะ แล้วก็ลองนะ บางทีเรามาลองเนี่ยผ้าเนี่ยหมดเป็นผืนๆนะ อาจจะได้ แต่กรณีแบบนี้เราไม่ต้องเรียกช่างหรอกเราทำเองได้นะ โอเค สวยแล้ว ลองแก้ไขกันดูนะ